สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอังคารที่ 26 สิงหาคมนะครับซึ่งวันนี้ก็มีโปรแกรมฟุตบอล ลงทำการแข่งขันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกคาราบาวคัพนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับรอบเพย์ออฟนะครับวันนี้นะครับผม dook arena นะครับคัดมาให้สมาชิก 3 ตัวเน้นๆนะครับเริ่มกันที่คู่แรกกันนะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 2:30 ตามเวลาบ้านเราครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านราโยบาเยกาโน่นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับส่วนอัตราการต่อรองวันนี้นะครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาที่บุกมาเป็นต่ออยู่ที่เกือบ1ช่วงตัวนะครับหรือเงื่อนไขของบาร์ซ่าวันนี้คือขอแค่ชนะนะครับชนะ1เมล็ดนะครับก็อิ่มกันครึ่งท้องถ้าชนะ2ลูกขึ้นไปก็หิ้วกันเลยนะครับไปดู head to head กันนะครับทั้งคู่เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยเล่นในคัมป์นูนะครับเป็นบ้านเป็นบาร์ซ่านะครับที่เอาชนะมาได้ที่3-0ด้วยกันนะครับส่วนฟอร์มของลาโยเองครับ2นัดที่ผ่านมาครับถือว่าฟอร์มดีไม่เลวเลยนะครับนัดแรกชนะเรอัลโซเซดัดบุกไปชนะเรอัลโซเซดัดมาที่2-1ครับส่วนนัดล่าสุดนะครับไปเยือนเกตาเฟ่นะครับเสมอเกตาเฟ่มาที่0-0นะครับก็ถือว่าฟอร์มดีในระดับหนึ่งครับส่วนฟอร์มของบาร์ซ่าเองนะครับเล่นมา2นัดก็เก็บชัยชนะไปทั้ง2นัดรวดเลยนะครับนัดแรกเนี่ยพวกเขาบุกไปเยือนบาเลนเซียนะครับเอาชนะมาได้ที่1-2นัดล่าสุดนะครับเล่นในรังตัวเองนะครับเจอทางด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ที่2-1เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับทางด้านของลาโยบอกเลยว่าเจอศึกหนักแน่นอนนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับเลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนามีมุมกินครึ่งค่อนข้างเยอะนะครับก็ไปรอลุ้นลูกที่2รอกินเต็มกันแล้วกันนะครับสำหรับคู่แรกให้เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาครับส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นทางด้านของฟุตบอล DF โพคาวเยอรมันนะครับคู่นี้เป็นนัดตกค้างครับจะเป็นคู่ระหว่างพูบินมอนสเตอร์นะครับเจอกับทางด้านของสตุ๊ตการ์ทครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าสตุ๊ตการ์ทบุกมาเป็นต่อถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับเกือบ2ช่วงตัวด้วยกันนะครับเงื่อนไขของสตุ๊ตการ์ทนี้ขอแค่ชนะด้วยผลต่าง2ลูกขึ้นไปนะครับถ้าชนะ2ลูกเนี่ยก็โอเคครึ่งท้องนะครับอ่ะไปดู head to head กันหน่อยนะครับทั้งคู่นะครับไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับส่วนฟอร์มของพูเบนมอนสเตอร์นะครับเล่นมาในลีกมา3นัดแล้วนะครับยังไม่ชนะใครนะครับเป็นแพ้2เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เล่นในบ้านตัวเองแพ้ให้กับไกเซอร์ซาเทิร์นมาที่0-1ด้วยนะครับส่วนฟอร์มของสตุ๊ตการ์ทนะครับนัดแรกเนี่ยในลีกนะครับพวกเขาลงเล่นในเกมเยือนไปบุกไปเยือนไฟบวกนะครับก็แพ้กับไฟบวกมาที่3-1นะครับวันนี้นะครับมองแล้วนะครับชื่อชั้นต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับสตุ๊ตการ์ทเนี่ยถือว่าฟอร์มดีนะครับลูกการที่นัดฟอร์มดีมากนะครับนัดแรกที่เจอไฟบวกเนี่ยโอเคอาจจะพลาดพลั้งไปนะครับอาจจะมีอะไรผิดพลาดนะครับแต่วันนี้นะครับมองว่าด้วยฟุตบอลมันต่างชั้นกันอย่างมากครับมองว่าวันนี้สตุ๊ตการ์ทน่าจะชนะ2ประตูขึ้นไปเลือกเชียร์ไปที่สตุ๊ตการ์ทครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับ ก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่2นะครับจะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของกาลาตาซารายนะครับวันนี้จะเล่นในบ้านตัวเองเจอกับยังบอยครับเงื่อนไขของกาลาตาซารายวันนี้ครับต้องชนะ2ประตูขึ้นไปนะครับเงื่อนไขเนี่ยโอ้โหต้องถือว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับเล่นในบ้านยังบอยนะครับเป็นยังบอยเอาชนะมาได้ที่3-2นะครับเอาไปดู head to head กันมากันหน่อยนะครับเจอกันมานัดล่าสุดก็อย่างที่บอกนะครับว่าเล่นในบ้านยังบอยยังบอยชนะมา3-2นะครับส่วนฟอร์มของยังบอยในลีกนั้นนะครับไอ้ฟอร์มของกาลาในลีกนั้นนะครับเล่นมา2นัดนะครับชัยชนะเก็บชัยชนะมา2นัดรวดเลยนะครับส่วนฟอร์มของยังบอยครับในลีกเนี่ยต้องถือว่าพวกเขาก็แบบขึ้นขึ้นลงลงนะครับวันนี้นะครับผมมองว่ากาลาวันนี้ใส่หนักใส่เต็มแน่นอนนะครับผมมองว่า2เมล็ดของกาลาวันนี้มีลุ้นได้นะครับก็เลือกเชียร์ไปที่กาลานะครับสำหรับคู่ที่3ก็สรุปเป็นอย่างนี้นะครับคู่แรกนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับคู่ที่2ให้เลือกเชียร์ไปที่สตุ๊ตการ์ทและคู่ที่3นะครับให้เลือกเชียร์ไปที่กาลาตาซารายนะครับฝากไว้ด้วยครับ3ตัวนะครับ3คู่สู้ทุกลีกนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมนะครับไปที่หน้าช่องใต้ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีลิงก์ทางเข้าอยู่นะครับก็หรือเข้าไปที่บ้านเขียวนะครับ @dk77 นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ